ประชาชนในหลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนะคะ หน่วยทหารจึงได้ออกไปช่วยเหลือค่ะ โดยที่ชุดช่วยเหลือประชาชนกองพันทหารช่างที่ 302 กรมทหารช่างที่ 3 ได้ลงพื้นที่ประสานงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่มค่ะ และองค์การบริหารส่วนตำบลยางโกลน เพื่อเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน จากการที่ไม่มีน้ำอุปโภคบริโภค เอาไว้ใช้ในพื้นที่ตำบลเนินเพิ่ม และตำบลยางโกลนนะคะ ในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโดยนำรถบรรทุกน้ำ 6,000 ลิตร ร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำน้ำสะอาด 24,000 ลิตร ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นมาจากว่าปั๊มน้ำบ่อบาดาลที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาของหมู่บ้าน 2 ตัวเกิดชำรุดขึ้นมาค่ะ ที่ผ่านมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลยางโกลนนั้นก็ทำการแก้ไขซ่อมแซมไปแล้ว แต่ซ่อมแล้วก็ยังชำรุดอยู่ดีเนื่องจากว่าปริมาณน้ำบาดาลน้อย มันทำงานหนักนะคะ ปัจจุบันก็รอการจัดซื้อปั๊มตัวใหม่กันอยู่ ก็มีระยะเวลาอีก1สัปดาห์ ระหว่างนี้ก็เอาน้ำไปให้ไปก่อนบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ